สวัสดีค่ะสำหรับแม่ๆนะคะที่ชอบดื่มมัทฉะนะคะหรือว่าชอบดื่มชาเขียวนะคะครูก็จะมาแนะนำนะคะว่าตอนที่เราเตรียมท้องเนี่ยเราจะดื่มมัทฉะอย่างไรเนี่ยนะคะที่ให้ไม่ส่งผลกระทบต่อการมีน้องของเรานะคะหรือว่าส่งผลกระทบน้อยที่สุดนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะคะก็เป็นมัทฉะ lover หรือว่าชาเขียว lover นั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นต้องมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมัทฉะชาเขียวหรือว่าในกาแฟเนี่ยก็จะมีปริมาณคาเฟอีนอยู่นะคะซึ่งจริงๆคาเฟอีนเนี่ยก็ส่งผลไม่ดีนะคะต่อการตั้งครรภ์ทั้งในเรื่องของคุณภาพไข่และก็ในเรื่องของการตั้งครรภ์ทำให้ทารกเนี่ยนะคะมีน้ำหนักตัวน้อยเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดนะคะแล้วก็เสี่ยงต่อการแท้งได้นะคะ
งานวิจัยบอกว่าปริมาณคาเฟอีนไม่ถึง100มิลลิกรัมก็อาจส่งผลนะคะต่อการพัฒนาของไข่รวมถึงส่งผลต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำคัญต่อการเตรียมตั้งครรภ์นะคนที่มีบุตรยากและไม่อยากให้คาเฟอีนมีผลกระทบอย่างสิ้นเชิงต่อการตั้งครรภ์แนะนำว่าให้งดนะคะทุกอย่างที่มีคาเฟอีนแบบ 100% ค่ะ
แต่ว่าโอเคคนที่ยังไม่ท้อง เราก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ยังอยากดื่มชาเขียวอยู่นะจะดื่มชาเขียวยังไงดื่มมัทฉะยังไงเนี่ยให้ปลอดภัยที่สุดวันนี้ครูก้อยจะมาบอกนะคะ1ค่ะเราต้องเรียนรู้ว่านะคะองค์การอนามัยโลก WHO เนี่ยนะคะกำหนดมาเลยค่ะว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ นะคะอันนี้คือพูดคนที่ตั้งครรภ์นะคะไม่ควรได้รับปริมาณคาเฟอีนเกิน200มิลลิกรัมต่อวันนะคะ200มิลลิกรัมต่อวันไม่พูดถึงคนเตรียมท้องนะแต่ว่าเราเนี่ยเตรียมท้องก็ให้เราคิดไปว่าเราอะ ท้องไปเลยก็ไม่ควรเกิน200มิลลิกรัมต่อวันคราวนี้มาดูในปริมาณคาเฟอีนในมัทฉะในชาเขียวแล้วก็ในกาแฟเริ่มต้นในชาเขียวก่อนในชาเขียวเนี่ยจะมีปริมาณคาเฟอีนเนี่ยประมาณ35มิลลิกรัมต่อ1แก้ว1แก้วก็คือประมาณ250 ml ก็แก้วประมาณเนี้ย เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะถ้าในมัทฉะก็จะมีปริมาณคาเฟอีน60มิลลิกรัมต่อแก้วค่ะแต่ถ้ากาแฟเนี่ยนะคะก็จะมีปริมาณคาเฟอีนเนี่ยนะคะสูงถึง100มิลลิกรัมต่อแก้วหรือว่าถ้าเป็นพวกเอสเปรสโซ่ double shot อย่างเงี้ยก็จะมากกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาเขียวมีปริมาณคาเฟอีนน้อยสุดเมื่อเทียบกับมัทฉะเมื่อเทียบกับกาแฟนะคะเมื่อเทียบเท่าในหน่วย1แก้วก็คือหน่วยประมาณ250 ml ชาเขียวกับมัทฉะมันต่างกันยังไงนะคะมัทฉะเนี่ยมันจะมีปริมาณคาเฟอีนสูงกว่าเพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ยคือมันบดเลยอะค่ะมันบดใช้ทั้งใบเลยแต่ว่าชาเขียวบางทีก็คือชงในน้ำร้อนใช่ไหมคะการปลดปล่อยปริมาณคาเฟอีนมันก็เลยต่ำกว่าชาเขียวเนี่ยมันมีประโยชน์มากในแง่ของสายสุขภาพนะคะเพราะว่ามันจะมีสารสำคัญนะคะหนึ่งก็คือพวกคาเทซีนคาเทซีนเนี่ยนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังที่อยู่ในชาเขียวนะคะจะช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบช่วยเผาผลาญดังนั้นสายที่ชอบในเรื่องของการลดความอ้วนทำให้หุ่นดีนะคะทำให้ผิวสวยหน้าใสต้านอนุมูลอิสระได้ก็จะชอบดื่มชาเขียวมัทฉะนั่นเองนะคะอีกตัวนึงก็คือพวกสารโพลีฟีนอลซึ่งสารตัวนี้มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ตั้งแต่คุณภาพไข่ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระลดเซลล์เสื่อมลดความเสียหายของเซลล์นะคะแล้วก็3นะคะตัวที่3ก็คือ L-theanine นะคะซึ่ง L-theanine เนี่ย มันจะช่วยทำให้สมองเนี่ยผ่อนคลายนะคะ ไม่วิตกกังวล ไม่กระวนกระวาย สร้างสมาธิ ดังนั้นสารสำคัญที่อยู่ในมัทฉะนะคะ หรือว่าอยู่ในชาเขียวก็คือ L-theanine คาเทซีน แล้วก็พวกโพลีฟีนอลนะคะ ซึ่งจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแบบทรงพลังเลย แต่สิ่งที่เราไม่อยากได้จากมันก็คือคาเฟอีนนะคะ ซึ่งโอเคในชาเขียวมีคาเฟอีนน้อยกว่าในมัทฉะ ในมัทฉะมีคาเฟอีนน้อยกว่าในกาแฟ ดังนั้น ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ติดกาแฟ อยู่ในช่วงที่เราเตรียมตั้งครรภ์แล้วเราเลิกไม่ได้จริงๆ หรือว่าไม่ชอบกินพวกแบบ decaf นะ ครูก็คิดว่ามัทฉะเป็นทางออกที่ดี และชาเขียวก็เป็นทางออกที่ดีนะคะ เพราะชาเขียวให้ปริมาณคาเฟอีนน้อยกว่า แต่สารต้านอนุมูลอิสระสำคัญต่างๆก็จะน้อยกว่าไปด้วยนะคะ โอเค คราวนี้เราจะกินมัทฉะยังไงนะ ให้ปลอดภัยนะคะ 1 ก็คือของอันนี้ Starbucks นะ ถ้าแก้วของ Starbucks เล็กสุดเนี่ย ก็คือประมาณ 12 ออนซ์ ก็จะมีประมาณ 355 มิลลิลิตร เราจะกินประมาณครึ่งแก้วเล็ก ถ้าเป็นของ Starbucks นี่คือครึ่งแก้วเล็ก ก็จะได้คาเฟอีนเนี่ยไม่ถึง 50 มิลลิกรัมต่อวัน เรียกกินแค่นี้พอนะ กินแค่ครึ่งแก้วอันนี้พอ ก็จะได้คาเฟอีนไม่ถึง 50 มิลลิกรัม ซึ่งปริมาณไม่ถึง 50 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ย มันเป็นปริมาณที่ไม่ได้ส่งผลกระทบในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ หรือส่งผลกระทบน้อยที่สุดนะ ดังนั้นกินวันละครึ่งแก้วเล็กก็พอให้ได้ปริมาณคาเฟอีนไม่ถึง 50 มิลลิกรัม เพราะว่าปริมาณคาเฟอีนที่องค์การอนามัยโลกกังวลเนี่ยก็คือ 200 มิลลิกรัมนะ เรากินแค่นี้พอ 2 ก็คือค่ะ ไอ้เจ้าตัวสารอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในชาเขียวหรือว่าในมัทฉะเนี่ยมันยังมีสารเทนนิน ซึ่งสารเทนนินตัวเนี้ยมันจะไปลดการดูดซึมหรือไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็ก แล้วก็โฟลิก ซึ่งธาตุเหล็กและโฟลิกมีความสำคัญมากๆต่อผู้หญิงที่เตรียมตั้งครรภ์ ดังนั้นหากเราอยากจะกินชาเขียวหรือว่ามัทฉะเนี่ยนะคะ ให้เรากินห่างจากโฟลิกแล้วก็ธาตุเหล็กอะประมาณ 1-2 ชั่วโมง เหมือนเรากินวิตามินบำรุงตามครูก้อยอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องกินห่างจากที่เรากินชาเขียวหรือว่ามัทฉะเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมง หรือกาแฟด้วยนะคะ พูดถึงกาแฟด้วยนะคะ พูดถึงอะไรก็ตามที่มันมีคาเฟอีนน่ะ ให้กินห่างจากมันเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมง 3 นะคะ ถ้าเรากินมัทฉะหรือว่าชาเขียวเราชอบกินอย่างเงี้ย เราอยากไปกินแบบใส่นมวัว บางคนที่ชอบแบบมัทฉะลาเต้ใช่ไหมคะ เหมือนของ Starbucks ก็มัทฉะลาเต้ เหมือนครูก้อยสั่งมัทฉะลาเต้นมโอ๊ตนะคะ เขาจะมีนมทางเลือกเป็นนมโอ๊ต แล้วก็ไม่ผสมกับนมวัว เพราะว่าโปรตีนในนมวัวเนี่ยมันจะไปจับกับสารคาเทชินที่อยู่ในมัทฉะหรือว่าอยู่ในชาเขียว มันทำให้ลดเขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพของสารคาเทชิน เราอุตส่าห์กินเพราะเราอยากได้คาเทชินน่ะ แล้วคาเทชินน่ะมันมีแบบสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก มันทำให้ผิวสวยหน้าใส ลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยเผาผลาญ แล้วเราไปกินแบบมัทฉะลาเต้ใส่นมวัว ให้มันแบบไม่ดูดคาเทชินไปใช้เพื่อ ดังนั้นเราต้องเป็นมัทฉะลาเต้นมโอ๊ต ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ไซรัป no syrup นะคะ อันนี้ no syrup มันจะมีแค่ชาเขียวกับนมโอ๊ตแค่นั้นเลย no syrup เพราะน้ำตาลน่ะส่งผลไม่ดีต่อการตั้งครรภ์ ส่งผลไม่ดีต่อคุณภาพไข่ ส่งผลทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย no syrup 100% 4 ก็คือ ดื่มก่อน 4 โมงเย็นนะ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นไม่มีการดื่มพวกที่มีคาเฟอีนแล้วเดี๋ยวจะทำให้รบกวนการนอน ซึ่งการนอนมีผลนะคะ การนอนที่ดีเนี่ยนะมีผลต่อการตั้งครรภ์และมีผลต่อคุณภาพในการตั้งครรภ์นะสำหรับคนที่ท้องไปแล้ว พูดคนที่ท้องไปแล้วบ้าง คนที่ท้องไปแล้วดื่มได้ไหมคะครูก้อยมัทฉะ คือหนูติดมากๆ แนะนำว่างด 100% ไปเลย อะไรก็ตามที่มีคาเฟอีน ถึงแม้ว่ามันจะมีคาเฟอีนต่ำๆก็งดไปเลยค่ะ โดยเฉพาะในไตรมาสแรก เพราะว่าในไตรมาสแรกเนี่ยโฟลิกเนี่ยมันจำเป็นมากๆในการสร้างสมองนะคะ แล้วก็หลอดประสาทอะไรต่างๆของทารกนะ เพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยมันจะไปขัดขวาง นะคะ การดูดซึมพวกธาตุเหล็ก พวกโฟลิก แล้วก็สารที่ชื่อว่าเทนนินในชาเขียวในพวกนี้มันก็จะไปขัดขวางการดูดซึมโฟลิก ดังนั้นน่ะเราตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกอะงดแบบ 100% คราวนี้พอในไตรมาส 2เนี่ยถามว่าแบบมันมีจังหวะอยากบ้างอะชาเขียวเย็นมัทฉะเย็นได้บ้างไหม ได้บ้าง อย่าเป็นสรณะ อย่าทุกวัน นานๆก็ดูดที เวลาดูดทีนึงก็ดูดแค่ครึ่งหนึ่งให้พอหายนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ไซรัป ไม่ใส่นมวัว แล้วก็เวลาดื่มเนี่ย ถ้าเป็นไตรมาส 2เนี่ย แนะนำให้กินเป็นชาเขียวแทนมัทฉะ เพราะว่าชาเขียวมันจะมีปริมาณคาเฟอีนเนี่ยต่ำกว่ามัทฉะประมาณ 1.5 เท่า ก็ดื่มชาเขียวแบบเบาๆอย่างนั้นดีกว่า แต่ว่าก็ไม่ดื่มทุกวัน เอาเป็นว่าดีที่สุดคือ อะไรที่มีคาเฟอีนงด <laughs> นั่นคือดีที่สุดของคนเตรียมตั้งครรภ์และคนตั้งครรภ์ค่ะ งดหมดเลยค่ะ นะคะ ชาเขียวก็งดค่ะนะ มัทฉะก็งดค่ะ กาแฟก็งดค่ะ แต่ถ้างดไม่ได้ไม่อยากงดก็ดูคลิปนี้ค่ะ ดื่มได้ค่ะ ครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ no syrup แล้วก็ไม่ใส่นมวัว ให้เรากินห่างจากโฟลิก แล้วก็ธาตุเหล็กอะประมาณ 1-2 ชั่วโมง ไม่ดื่มหลัง 4 โมงเย็น แล้วก็ดื่มบ้าง ไม่ต้องดื่มทุกวัน ตามนี้นะคะ